สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆไปติดตามชีวิตการทำงานของเพกที่ประเทศญี่ปุ่นกันอีกครั้งนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะก็เดี๋ยวเป็นยังไงก็ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะเป็นเวลา 7:50 กำลังจะไปทำงาน
ตู้นี้มีเกมให้เราเล่นด้วยนะคะ ต่อการซื้อน้ำ1ครั้งจะมีสิทธิ์เล่น1เกมนะคะ ถ้าตัวเลขมันหมุนตรงกัน4ตัวเมื่อไหร่เราจะได้น้ำฟรี1ขวดค่ะ
ไม่ได้
มื้อเที่ยงวันนี้นะคะจะต้องไปซื้อกับข้าวเพิ่มจากเซเว่นเนาะเพราะว่าไม่มีนะคะเอามาแต่ข้าวก็ส่วนใหญ่ก็จะชอบทานซาบะเนาะอร่อยมากซาบะเซเว่นทุกคนจะต้องลองทานนะคะถ้ามาญี่ปุ่น แล้วก็กาแฟเซเว่นก็อร่อยเช่นกันค่ะ
เดี๋ยวจะไปเดินดูห้างนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะไปดูสบู่ ตอนนี้อยู่ที่อุเอโนะนะคะ
ขอแวะร้านพลาซ่าร้านโปรดกันหน่อยค่ะ ผ้าเช็ดหน้าที่ญี่ปุ่นนี้ก็คือผู้หญิงทุกคนจะต้องพกนะคะไว้เช็ดมือ อุ๊ย อันนี้ไม่เคยเห็นเลยน่าจะเป็นลายใหม่ของกระเป๋า Converse นะคะช่วงนี้ ส่วน Starbucks อันนี้ก็น่าจะออกใหม่เช่นกันนะคะ ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ตอนนี้กำลังจะมาซื้อตั๋วรถไฟรายเดือนนะคะ ตั๋วนี้มันพิเศษที่ว่าในระยะทางจากบ้านถึงที่ทำงานเราสามารถขึ้นลงกี่รอบก็ได้ค่ะ ทางบริษัทจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้นะคะสำหรับค่าเดินทางของพนักงานทุกคนค่ะ นี้นะคะเป็นกระเทียมที่อร่อยมาก ใช้จะหมดแล้ว อยู่ข้างใน แล้วก็วันนี้ผัดผักนะคะ แล้วก็มีซุปมิโซะ แล้วก็อันนี้จะใช้น้ำมันงานะคะหอมมาก แล้วก็ปรุงด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ น่าทานมาก ตามด้วยหมูลงไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดผักใส่หมู มีผักกาดขาวแล้วก็เนกิหอมญี่ปุ่นนะคะ เย้ มื้อเย็นค่ะ ฮิโรยังไม่กลับมาเลย ฮิโรกลับมาแล้ว เป็นไงคะ
ご飯。
โออิชิ
うん。うまっ。
<laughs> เราก็จะกินส้มกันทุกวันนะคะ วันละ 2-3 ลูกเนาะ อันนี้เป็นส้มของชิซูโอกะนะ นี่นะคะ เป็นวิธีการแกะส้มของเพกนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบคนไทยคนญี่ปุ่นหรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวดูฮิโร่แกะนะ
普通はこうして、真ん中から
時間がかかるじゃん。
でもそれまた剥くでしょ、そこから。そしたら、ほら。こっちだよ、こっち。
นี่ก็เป็นของที่ได้มาจากลอฟวันนี้นะคะ อันแรกก็จะเป็นสบู่ล้างมือของซารายะนะคะ ซารายะก็แบบแอลกอฮอล์ดำอะไรเงี้ย แล้วก็เป็น shower oil นะคะ ช่วงนี้ชอบมาก เพราะว่าแบบหน้าหนาวอะไรเงี้ย ชอบอาบน้ำด้วย oil จะทำให้ผิวดีกว่า เย้ อันนี้เป็นเบนโตะสำหรับฮิโร่พรุ่งนี้นะคะ จัดเสร็จแล้ว